สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสู่สุคน ไปพ้อปลาทู ปลาทูหอมปลาทูมันหอม เห็นยายหวึ่งว่าจ่มว่าอยากกิน ก็เลยว่าจะซื้อไปต้อนเลานั่งใส่บุ หายากยากเด้ แม่ยายหวึ่งจะได้ ย่างไปหาเลาก่อน จักอยู่ไส อาดพุ่นแหมพี่น้อง อยู่ไกลๆหมู่มืดๆพุ่นแหม แม่ยายหวึ่งแหมป๊าดที่โธ่ พอ ยายหวึ่ง แม่ยายคือปิดไฟมืดแท้เดี๋ยวนี้
เอาร้อน
เปิดไฟแน่
โอ้ย
ได้แนวมาต้อนเนี่ย แต่งหน้าแล้วก็นอนติ
ครับ
โอ้ย เพิ่นนอนอยู่ในเต็นท์เพิ่นพุ่นพี่น้อง มาเบิ่งดูนี่ได้หยังมาฝากนี่
จักแด้บ่โอ้ปะทูโอ้ยของ ยังบ่มีแนวกินอยู่
ว่าอยากปลาทูมันคือว่าจั่งซั้นคั่นน่ะ
ครับปลาทูเค็มโอ้ยขอบคุณหลายๆหุงข้าวอยู่ก็สิกินข้าวกันอยู่นี่
เอาเอาเอาข้าวเจ้าจ้ำเอาติ
แม่น
เอาผู้ใดพามาเอาข้าวเจ้าจ้ำ
อืมข้าวเจ้าหุงข้าวไว้อยู่
มันอยู่อันข้อยก็ซื้อมากินตัวหนึ่งมันบ่ค่อยเค็มปานใดแต่มันมัน
เด้ นั่นล่ะมันแซ่บมันเนื้อนุ่มๆ แต่งตัวแล้วก็นอน
ขอบคุณไปขอบคุณอวยพรแล้วแม่บัดนี้
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับปลาทูที่มาเลี้ยงชีวิตมื้อนี้
เออ
ต่อชีวิตให้มันอายุมั่นขวัญยืนผู้เอามาให้ก็
เออสาธุเออ
ร่ำๆรวยๆอายุมั่นขวัญยืนคือกันล่ะ
สาธุสาธ
กินหุยังก็ให้แซ่บๆแซ่บๆหาเงินมันหมานให้มันได้ออกรถอีสมเด้อ
เออ หาเงินมันหมานมันหมานตีบ อีหยังรถอีสุ่ม
รถไถนาอีสม
โอ้ยออกมาหยังผู้ใดสิไปขับ
เอาอีหลานี่ล่ะสิเอาอีบือลาบึง
<laughs>
กินแล้วแล้วให้ฝันได้เลขตัวดๆเออ
เออีสาธุเอานอนเอาเลขซะขัน จังสิมาถามเอาเลขดอก
เออ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย